อยากทราบว่าน้ำทะเลสีเขียวเกิดจากเหตุอะไรครับ เกิดจากอะไรครับ
ก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าน้ำที่เขียวเนี่ย มันเกิดจากว่าที่เนี่ยฝนมันจะตกหนัก ฝนมันตกหนักมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ มันก็มีน้ำจืดไหลลงไปในทะเล พอน้ำจืดมันไหลไปในทะเลปุ๊บเนี่ยนะครับ แล้วฝนไม่ตกแดดมันส่อง น้ำฝนกับน้ำทะเลผสมกัน มันก็เกิดแพลงก์ตอนบลูม แพลงก์ตอนบลูมก็จะทำให้น้ำเป็นสีเขียว มันเกิดจากว่าเวลาน้ำมันลงทะเลไปแล้วแดดมันส่อง มันก็เกิดความน้ำบูมมันก็จะเขียวนะครับ ก็ใช้เวลาอาจจะสัก 7 วัน 10 วันนะครับ หรือครึ่งเดือนมันก็จะหายไปเอง
มันอันตรายไหมครับ
ไม่อันตรายครับ มันก็เหมือนกับคล้ายๆเป็นต้นบูมอ่ะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเป็นเรื่องมันเป็นธรรมชาติของมัน แต่ช่วงนี้ชาวบ้านคงไม่เล่นแล้วใช่ไหมครับมันก็เกิดจากน้ำจืดไปผสมกับน้ำทะเล แล้วแดดส่องออกมา มันก็เกิดเป็นเหมือนเป็นต้นบูมขึ้นในช่วงตรงเนี้ยนะครับคงใช้เวลาไม่นานก็คงจะจางหายแล้วก็หายไป